วันนี้ไต้หวันมีผู้ป่วยยืนยันในประเทศเพิ่มใหม่ แปดหมื่นเก้าพันสามร้อยห้าสิบสองราย
啊，总共确诊的啊有八万九千三百五十二位，
และมียอดผู้เสียชีวิตเพิ่มใหม่เจ็ดสิบหกราย ซึ่งทำสถิติสูงสุดในปีนี้ส่วนผู้ป่วยอาการปานกลางและอาการหนักยังเพิ่มจำนวนขึ้น
那这是另外境外移入的啊有三十七位。
โดยมีเด็กชายอายุหกขวบในเมืองยูลินพบอาการสมองอักเสบ
啊，大家好，那今天公布的。
ตอนนี้อยู่ระหว่างการรักษา ทำให้จนถึงวันนี้มีเด็กอาการรุนแรงสะสมแล้ว สิบห้า ราย นอกจากนี้วันนี้ก็ได้เริ่มฉีดวัคซีน บี เอ็น ที ให้กับเด็กอายุระหว่าง ห้าถึงสิบเอ็ด ปีวันนี้นครเกาสงมีผู้ป่วยยืนยัน เก้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง รายมากกว่ากรุงไทเป เจ็ดร้อย กว่าราย ซึ่งมากกว่าติดต่อกัน สาม วันแล้ว แพทย์เผยว่านี่เป็นช่วงเวลาของการสลับกันระบาดระหว่างภาคเหนือและภาคใต้ ขณะที่เฉินฉีไม่ผู้ว่าการนครเกาสงเผยว่า ภาคเหนือมีอัตราการแพร่ระบาดสูง คนติดเชื้อจำนวนมาก จึงทำให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่เพิ่มขึ้น
建立群体免疫的这个过程，当然就是打疫苗跟呃这个自然的一个感染。从这张曲线图来看，就是希望说能够把这个曲线能够让它慢慢的上升，慢慢的下来。
เจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ซึ่งทำงานด่านหน้าก็มีการติดเชื้อต่อเนื่อง ที่นครเกาสงแพทย์รายหนึ่งติดเชื้อ ซึ่งหลังจากรับประทานยาแพ็กโลวิดได้สองวัน ไม่พบผลข้างเคียงอย่างท้องเสียอาเจียน แต่กลับรู้สึกขมปาก ซึ่งผู้ป่วยจำนวนไม่น้อยก็แจ้งว่ามีอาการนี้เช่นกัน จึงต้องรับประทานของหวานช่วยบรรเทาแพทย์เตือนว่าแพ็กโลวิดจะให้ประสิทธิภาพการรักษาดีที่สุดจำเป็นต้องกินครบ ห้า วัน หากมีผลข้างเคียงแล้วทนไม่ไหวต้องปรึกษาแพทย์ อย่าหยุดยาเองโดยเด็ดขาด นอกจากนี้แพ็กโลวิดกับยาหลายชนิดมีผลต่อกัน ดังนั้นในการพิจารณาจ่ายยา ผู้ป่วยที่มีโรคเรื้อรังต้องใช้ยารักษาเป็นประจำ ก็ต้องแจ้งประวัติการรักษาและยาที่ใช้ด้วย เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอันตรายต่อร่างกาย สถานการณ์แพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ยังรุนแรง มีแพทย์แชร์ประสบการณ์การรักษาว่าตรวจพบ สี่ กลุ่มอาการผิดปกติในผู้สูงอายุที่ติดเชื้อโควิด ประกอบด้วย หนึ่ง มีไข้ต่ำๆไม่ถึง สามสิบแปด องศา ยังมีอาการอาเจียนหรือท้องเสีย นอกจากนี้ยังพบว่ามีอาการรับรู้บกพร่องพูดจาเลื่อนลอย และมีไม่น้อยที่หกล้มแล้วมารับการรักษา พอตรวจวินิจฉัยแล้วพบว่ามีการติดเชื้อโควิด สิบเก้า
因为 COVID 在这些老人呢，他们的肌肉比较没有力量，所以它产生倦怠、产生无力，一走路跌倒就会容易产生髋关节。好，所以整理起来就是微温、吐泻、谵妄以及跌倒。
แพทย์เตือนว่าหากผู้สูงอายุแสดงอาการเหล่านี้ให้รีบไปพบแพทย์ทันที หากยืนยันติดเชื้อจะสามารถรับยามารักษาได้ทันท่วงที นอกจากนี้สถานการณ์แพร่ระบาดในประเทศทำให้ประชาชนลดการทำกิจกรรมที่มีผู้คนแออัด จำนวนผู้ป่วยยืนยันจึงไม่ไปถึงจุดสูงสุดอย่างชัดเจน แต่แพทย์แผนกโรคติดเชื้อวิเคราะห์ว่าการแพร่ระบาดยังไม่ทุเลาและใกล้ถึงเทศกาลไหว้บ้าจาง ซึ่งจะมีผู้คนเดินทางข้ามเขต จึงอาจทำให้จำนวนผู้ติดเชื้อกลับมาเพิ่มสูงอีกครั้ง อิทธิพลจากแนวประทะอากาศส่งผลให้สภาพอากาศแปรปรวน ทุกพื้นที่มีฝนตกหรือพายุฝนฟ้าคะนอง นครไทยนั้นแม้จะไม่มีฝนตกแรงแต่ใกล้กับถนนจงเจิ้ง มีต้นหางนกยูงอายุกว่า ยี่สิบ ปีถูกลมกรรโชกแรงพัดโค่นลงมา โชคดีไม่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บ นอกจากนี้ฝนตกหนักที่นครเกาสงก็ทำให้พื้นถนนลื่น ชายขี่มอเตอร์ไซค์รายหนึ่งรถเข้าโค้งเสียหลัก ตัวคนขี่พุ่งไปอีกเลนถูกรถบัสทับเสียชีวิต ไม่กี่วันนี้สภาพอากาศส่วนใหญ่แปรปรวน กรมอุตุนิยมวิทยาไต้หวันเผยว่ากรุงไทเป นครนิวไทเป และเมืองจีหลง และตั้งแต่เมืองเจอี้ลงมาทางใต้รวม สิบห้า เมือง มีรายงานฝนตกหนัก ฝั่งตะวันตกและฝั่งตะวันออกเฉียงเหนือมีระยะเวลาฝนตกยาวนาน และมีโอกาสเกิดฝนตกหนักในบางพื้นที่ได้ง่าย ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม จากนั้นปริมาณฝนจะค่อยๆลดลง ประชาชนที่จะออกจากบ้านต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ เมื่อน้ำทะเลลดลงหอยมือเสือในเขตอนุรักษ์ทรัพยากรประมงฟู่ซันก็จะปรากฏให้เห็นลักษณะภายนอกที่เป็นลูกคลื่น ในนิทานเด็กเล่าว่านี่คือบ้านของนางเงือก หอยมือเสือจึงถูกขนานนามว่าเป็นกุหลาบแห่งท้องทะเล และยังเป็นหนึ่งตัวชี้วัดทรัพยากรทางธรรมชาติด้วย แต่เนื่องจากถูกจับเป็นจำนวนมากทำให้ปริมาณลดลงเรื่อยๆ โดยองค์กรระหว่างประเทศจัดให้หอยมือเสือเป็นสัตว์คุ้มครอง แต่สำหรับไต้หวันได้ประกาศเขตอนุรักษ์เพียงแค่ที่เมืองเผิงหูและไถตงเท่านั้นในช่วงสองปีที่ผ่านมาเมืองไถตงได้ร่วมมือกับศูนย์วิจัยทางทะเลเผิงหูปล่อยหอยมือเสือกลับสู่ธรรมชาติรวมทั้งหมด หนึ่งร้อยหนึ่ง ตัว มีแปดสิบหกตัวที่รอดชีวิต
几公分？
ซึ่งตัวที่ใหญ่ที่สุดยาวถึง สามสิบเซนติเมตรและยังได้ค้นพบหอยมือเสือพันธุ์อื่นๆอีกด้วย
啊，过来这颗是二十一号。
富山里面的砗磲贝的种类其实大概有三种，一种是诺亚砗磲，一种是圆砗磲。那最近还有发现一些小型的鳞砗磲。哦，那这个部分在我们在富山的范围里面，其实都有陆陆续续发现一些令我们意想不到的物种。
คณะกรรมการการประมงคาดว่าเร็วๆนี้จะประกาศให้หอยมือเสือเจ็ดสายพันธุ์เป็นสัตว์ทะเลคุ้มครอง ซึ่งที่พบในเขตอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลฟู่ซันเมืองไถตงล้วนอยู่ในริสรายการด้วย โดยสัปดาห์ที่แล้วเมืองไถตงได้ทำการบำบัดน้ำเสียบริเวณริมชายฝั่งทะเลเพื่อส่งเสริมการเติบโตของหอยมือเสือ และได้ประกาศห้ามจับสัตว์น้ำในบริเวณเขตอนุรักษ์ หากฝ่าฝืนปรับสูงสุด หนึ่งแสนห้าหมื่น เหรียญไต้หวัน
哎呀哎呀，
ซึ่งถ้าเป็นประเภทสัตว์คุ้มครองมีโทษจำคุกสูงสุดไม่เกินห้าปีและปรับสูงสุดหนึ่งล้านเหรียญไต้หวัน
来移过去，慢慢移那边，往那边过去。哎，那水。